สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอ่อเครื่องมือสำคัญที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงใช้ ไม่ใช่ดาบไม่ใช่ปืนนะครับ
แต่เป็นกล้องถ่ายรูป แผนที่ วิทยุสื่อสาร แล้วก็ดินสอใช่ไหมคะ
ใช่ครับ โดยเฉพาะวันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องแผนที่กันครับ ซึ่งเป็นเหมือนอาวุธคู่พระหัตถ์เลย ในการต่อสู้กับความทุกข์ยากของราษฎร
ค่ะ วันนี้เราจะคุยกันโดยอ้างอิงข้อมูลจากบทความของมติชนออนไลน์ แล้วก็ข้อมูลจากทางกรมแผนที่ทหารด้วยค่ะ
เป้าหมายก็คือ อยากทำความเข้าใจให้ลึกซึ้งขึ้นนะครับ ว่าแผนที่เนี่ยเป็นเครื่องมือสำคัญในการทรงงานพัฒนาประเทศได้ยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ แผนที่ที่เป็นมากกว่ากระดาษบอกทางจริง ๆ เป็นเครื่องมือวิเคราะห์วางแผนที่ทรงพลังมากในพระหัตถ์ของพระองค์ท่าน
งั้นเรามาเริ่มกันที่ความสนพระราชหฤทัยเลยดีไหมครับ เหมือนกับว่าท่านสนใจเรื่องนี้มานานแล้ว
ค่ะพลโทกฤษฎิ์ยิ้มสู้ ท่านเคยเล่าไว้นะคะ ตอนท่านเป็นเจ้ากรมแผนที่ทหารว่า พระองค์ท่านสนพระราชฤทัยแผนที่มาก
อ๋อครับครับ
เสด็จไปที่ไหนเนี่ยจะต้องมีแผนที่ไปด้วยเสมอ โดยเฉพาะแผนที่มาตราส่วนหนึ่งต่อ ห้าหมื่น ของกรมแผนที่ทหาร
หนึ่งต่อห้าแสนนี่คือค่อนข้างละเอียดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ละเอียดพอเห็นภูมิประเทศสำคัญสำคัญ แต่ก็ยังกว้างพอสำหรับการวางแผนโครงการระดับท้องถิ่นได้ดี พระองค์เคยรับสั่งเองเลยนะคะว่า
ครับ
ใช้แผนที่มาตั้งแต่ยังเด็ก เพราะแผนที่ช่วยได้มากที่จะทำให้ได้คิดงาน วางแผนช่วยเหลือบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ราษฎร
อืม แสดงว่าทรงใช้จริงจังมานานมาก และที่น่าทึ่งคือท่านเทียบเคียงภูมิประเทศจริงกับแผนที่ได้แม่นยำมากด้วย
ถูกต้องค่ะ อันนี้น่าทึ่งมากจริง ๆ แสดงถึงพระปรีชาสามารถเลย
และไม่ใช่แค่อ่านอย่างเดียวนะครับ ยังเคยทรงตรวจพบข้อผิดพลาดในแผนที่ด้วยซ้ำ อย่างปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นี่ เสด็จกรมแผนที่ทหารเป็นการส่วนพระองค์เลย เพื่อแจ้งข้อมูลแก้ไข
ค่ะ เรื่องนี้สะท้อนความละเอียดรอบคอบ แล้วก็การให้ความสำคัญกับข้อมูลที่ถูกต้องมาก ๆ เลยนะคะ เพราะข้อมูลผิดพลาดนิดเดียวอาจจะทำให้การวางแผนโครงการใหญ่ ๆ ผิดพลาดได้เลย
จริงด้วยครับ
ค่ะ เหตุการณ์นั้นก็เลยเป็นที่มาที่กรมแผนที่ทหารจัดนายทหารมาถวายงานด้านแผนที่อย่างใกล้ชิดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นต้นมา
อ๋อครับ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของการจัดตั้งห้องแผนที่เทิดพระเกียรติที่กรมแผนที่ทหารด้วย
ใช่ค่ะ ที่ชั้นหนึ่ง อาคารภักดีภูธรกรมแผนที่ทหาร
ในห้องนั้นมีอะไรน่าสนใจเป็นพิเศษครับ เกี่ยวกับการใช้แผนที่ของพระองค์ท่าน
ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่พระราชกรณียกิจด้านนี้นะคะ แล้วก็ให้คนเห็นความสำคัญของแผนที่ภูมิสารสนเทศ มีเครื่องมือสำรวจเก่าๆ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ ห้า ด้วยนะคะ
โหเก่าแก่มาก
แต่ไฮไลท์จริง ๆ คือแผนที่ทรงงานฉบับสำเนาเหมือนจริงค่ะ มี สาม ชุดที่ได้รับพระบรมราชานุญาตให้จัดแสดง อันนี้เป็นหลักฐานสำคัญเลยที่ทำให้เราเห็นกระบวนการทรงคิดวางแผนของพระองค์ท่าน
การได้เห็นสำเนาเหมือนจริงนี่คงจะให้ภาพชัดมากเลยนะครับ มีตัวอย่างลายพระหัตถ์ที่น่าสนใจบนนั้นไหมครับ
มีค่ะชัดเจนมาก อย่างชุดแรกเป็นแผนที่ ห้า ระหว่างต่อเนื่องกันบริเวณรอบวังไกลกังวลหัวหิน
ครับ
จะเห็นเลยว่ามีลายพระหัตถ์ดินสอ มีสีกำหนดพื้นที่อ่างเก็บน้ำ อย่างที่อ่างเก็บน้ำห้วยวังยาวเพชรบุรี ก็มีบันทึก สอง ตรกม
อ๋อ ระบุขนาดพื้นที่เลย
ใช่ค่ะ หรือที่ฝายห้วยสามเขา ก็มี เก้า ตรกม กับ สาม ตรกม คือเปลี่ยนแผนที่ภูมิประเทศธรรมดาให้เป็นเครื่องมือคำนวณวางแผนจัดการน้ำได้ทันทีเลยค่ะ
สุดยอดเลยครับ จากภาพกลายเป็นข้อมูลเชิงปริมาณเลย แล้วชุดอื่นๆล่ะครับ มีความคล้ายคลึงกันไหม
ค่ะ สุดที่ สอง กับ สาม ก็เป็นบริเวณรอบพระตำหนักทักษิณราชนิเวศที่นราธิวาส ชุดละ หก ระวาง อันนี้ก็แสดงรายละเอียดโครงการพัฒนาเหมือนกัน อย่างโครงการระบายน้ำไม้แก่นที่ปัตตานี
ครับ มีลายพระหัตถ์ว่าอะไรบ้างครับ
ก็มีระบุว่า ฝายเดิมชำรุด มีคำว่า dam site หรือระบุพื้นที่รับประโยชน์ หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ไร่ เป็นนา ห้าพัน ไร่อะไรแบบนี้ค่ะ
ละเอียดมาก
ค่ะ หรือโครงการสหกรณ์บาหลง ก็ระบุขอบเขตอำเภอที่เกี่ยวข้อง อตากใบ อระแงะ พื้นที่รวม สามหมื่นสามพัน ไร่ คือทรงใช้ดินสอลงรายละเอียดชัดเจน อ่านง่าย เหมือนเป็นสมุดโน้ตวางแผนงานบนแผนที่เลยค่ะ
เห็นภาพชัดเลยครับว่าแผนที่นี่ไม่ใช่แค่สิ่งที่ทรงศึกษา แต่เป็นเครื่องมือทำงานจริง ๆ ที่ทรงใช้คิด วิเคราะห์ สังเคราะห์ข้อมูลเพื่อแก้ปัญหาให้ประชาชนจริงๆ
ถูกต้องค่ะ
และมุมมองของพระองค์เองต่อการที่ทรงใช้ทาลีมาก ๆ แบบนี้ ท่านทรงมองยังไงครับ
มีพระราชดำรัสหนึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่สะท้อนเรื่องนี้ดีมากค่ะ ท่านเคยรับสั่งว่า คนเขาหาว่าฉันบ้าแผนที่
ครับ ยิ้มเล็กน้อย
ยังดีนะที่ช่วยกันทำแล้วช่วยพัฒนา ถ้าแผนภูมิพัฒนาท้องถิ่นเราได้กำไร ในทางความเป็นอยู่ของประชาชน ทางราชการก็ได้กำไร ฉะนั้นต้องไม่เสียกำลังใจเมื่อทำดีทำประโยชน์จริงๆ
โอ้โห เป็นปรัชญาการทำงานที่ชัดเจนมากเลยนะครับ คือเป้าหมายสุดท้ายคือประโยชน์ของประชาชนจริง ๆ ไม่ใช่แค่ทำแผนที่ไปเฉย
ใช่ค่ะ เน้นผลลัพธ์ที่จับต้องได้เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของราษฎร
ๆ ก็สรุปได้เลยนะครับว่า แผนที่ในพระหัตถ์ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า เนี่ยเป็นมากกว่าเครื่องมือนำทางจริง ๆ แต่เป็นเครื่องมือสำคัญในการวิเคราะห์ปัญหา วางแผนโครงการพัฒนาต่างๆ
ค่ะ แล้วลายพระหัตถ์ที่ทรงบันทึกไว้ก็เปรียบเสมือนพิมพ์เขียวของการพัฒนาประเทศเลยก็ว่าได้
เป็นตัวอย่างของการใช้ข้อมูลเชิงพื้นที่ เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาจริง ๆ นะครับ ก่อนยุคดิจิทัลจะมาแรงซะอีก
ใช่เลยค่ะ
น่าเสียดายที่เวลาเราคุยกันเพลินไปหน่อย ใกล้จะหมดแล้วครับ แต่ก่อนจะลาไปอยากจะทิ้งท้ายเป็นประเด็นชวนคิดนิดนึงครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
คือหลักการทรงงานที่เราเห็นจากการใช้แผนที่ของพระองค์ท่านเนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็นการสังเกตที่ละเอียด การบูรณาการข้อมูลต่างๆ การลงพื้นที่ตรวจสอบจริง แล้วก็การมุ่งผลเพื่อประชาชนเป็นหลัก
ค่ะ
หลักการเหล่านี้เราจะนำหลักการเหล่านี้มาประยุกต์ใช้กับการแก้ปัญหาที่ซับซ้อนในยุคปัจจุบัน ที่ข้อมูลข่าวสารมันเยอะแยะไปหมดได้ยังไงบ้าง อันนี้น่าสนใจนะครับ ลองเก็บไปคิดกันต่อได้ครับ